วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เห็นชัดไหม
นี่ชัดเจน
เอาไปซื้ออันที่อันก้อนเนี่ย
นั่น
เอาไปลงไว้มันอันแล้วบ่ลำตัว
อืมเป่าไปซื้อเด้อพี่น้องเด้อมันสิอันก่อนว่าสั่นเสี้ยนฝากมา เด่นสองกับเจ็ดจับคู่ได้บาทนี่
มันก็สองเจ็ดเจ็ดสองอันนี้ก็จำให้แต่ที่แรกนะ
เอาจับคู่ใส่กันโอ้
เจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ดก็สี่เก้าเก้าสี่ตัวมือคุณเนี่ย
ตัวนี้บ่เปลี่ยนแปลงเลยเป็นบ่
มัว
มั่นใจได้บาทนี่เน้นให้พร้อม
เน้นให้ตัวเดียวนะสองเจ็ดนั่นแหละ
เน้น เน้นสองเจ็ดมันบ่
อืม
เน้นเน้นสองเจ็ด
อืมตัวก็ว่าเอา
สามตัวได้บ่
ตามตัวไป
สามตัวมีบ่
หาตัวใส่ออกไปยังว่าบัวที่รับร้อยหาผู้เพิ่นแม่นมาใส่ออกไปยังว่า
อ๋อ บาทนี้
คำนวณเองเล่นเอง
ล่าง แมนแมน
คำนวณเองเล่นเองนักเลงพอ
เสี้ยนเลขบน
อืม
บนอย่างเดียวแม่นบ่เสี้ยน
ไม่เดี๋ยวมันสิขบวนสีล่าง
สามตัวล้วนๆเนาะ มีแต่เลขสามตัวล้วนๆเนาะ
อืม
จัดหนักตัวใดบัด
ตัวนี้เด้อ นี่เด้อซุ่มนั่นมานี่แหละ
เอาก็คือบ่เขียนให้เบิ่งแหน่จัดหนักตัวใดน้องเบลเขียน
เจ็ดนักก็สองเจ็ดเจ็ดสองหันละ
บ่
อืม
มาคือเก่าเนาะงวดนี้
อืม
มันจะมางวดนี้เห็นว่าเจ็ดสองสองเจ็ด
บาง บางหันมันดังคักเนาะ
นั่นเงินนี่แหละ
อืม
มันหลายเจ็ด
บัดนี้อั่น ฝันบ่บัดนี้มีความฝันมีหยังบ่
อืม รู้
ที่ถือเลขถือหยังนี่บ่เคยฝันติ
ว่าเขาก็คือเขาเลยถือก็คือถือไปเลยว่าถือก็คือว่าถือไปเลย นี่ปฏิกิริยายัง
เอามากับจัดตาม เสี้ยนรุ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ มักกับจัดตามบ่มักกับพาน
อืมมาต่อพัน
จ้า
มันตัวเป็นแนวทางซื้อเนาะ
ค่ะเป็นแนวทางซื่อๆเพราะว่าเสี้ยนรุ่นนี่
อืมหา หาผู้มีผู้สิเลขตัวสี่เหรียญ
จ้า
เม็ดเดียวบ่เจ็ดสองเม็ดเดียวเลยบ่
หมู่
เจ็ดสองเม็ดเดียวบนล่างนี่เจ็ดสองสองเจ็ดนั่นแหละรับน้ำเนี่ย
กับอิหยังก่อนกันตัวกันตัวใด สี่เจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ดสี่เก้าสี่สี่เก้า
อืม
ตัว
กันไว้สี่เจ็ดเจ็ดสี่กับเก้าสี่สี่เก้าเป็นเลขกับ
อืม อืม อืม
แต่ว่า อาเน้น เด่นสามตัวนี่ ตัวใดก่อน สี่เจ็ดสอง
นั่นละอืม
สี่เจ็ดสองหกเจ็ดสอง
สี่
แล้วก็ สี่สองเจ็ดหกสองเจ็ดตัวนี้
อืม
อ๋อก็ของเราเด่นสองเจ็ดเจ็ดสองเนาะล่ะพี่น้อง ส่วนสามตัวของเรานี่ เด่นตัวนี้นักตัวนี้เนาะเซียน
เงิน
สองตัวก็คือสองเจ็ดเจ็ดสองทอนั่น งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามักกะจัดตามบ่มักกะพานเนาะค่ะไปวิเคราะห์พิจารณาเบิงพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี แนวทางตัวเลขเซียนรุ่นเซียนนาท่ามถูกทุกงวดอยู่แล้ว แต่ว่าบางงวด ก็ได้ ตัวนัก
อืม
บางงวดก็ได้ตัวเบาค่ะพี่น้อง ได้ตัวกันเนาะ
นี่ตัวกันเนาะ
แต่ว่างวดนี้จัดหนักไปแล้วคือ
สองเจ็ดเจ็ดตัว
สองเจ็ดเจ็ดสอง
เลขสามตัวได้มันนี่มักตัวใด
นั่นดิสี่สองเจ็ดสี่เจ็ดสองนั่นแหละ
สามตัวเจ็ดสี่เจ็ดสอง
อืม
สี่เจ็ดสอง
อืม
หกเจ็ดสอง
อืม
เอาเขียนเขียนน้องเบลเขียน
สอง สองสี่เจ็ดนี่นี่แหละคือมันกลับกันอยู่นี่นี่แหละมันตำแหน่งเลยต้องตำแหน่งนึงละ
ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งละ
อืม
เจ็ดสองสองเจ็ดแล้วก็ สี่เจ็ดสองอ่ะ หกประตูอ่ะ
อืมเอารถเอาหกประตูสี่หกประตู เจ็ดเออสี่เจ็ดสองนั่นแหละ หกกลับฟังสี่รถ เจ็ดสองเจ็ดสี่นั่นแหละ สี่เจ็ดนั่นแหละ
เจ็ดสองเจ็ดสี่
อืมเจ็ดสี่สี่เจ็ดนั่นแหละ มีเพิ่มอีกสองคู่คนตัวคนซื้อเพิ่ม
เพิ่มเพิ่มสองคู่
เติมสูตรสูตรไม่สูตรไม่สองหนึ่งกับสี่สาม
อืม เอา
จากนั้นเขา นี่เด้อ
มีสูตรเก่าสูตรใหม่
นี่
ใส่
สองหนึ่งฮะนี่
โอ้หกสองหนึ่ง
แล้วสี่สาม
ตัดเลนกับสองสองหนึ่งกับสี่สาม
อืมต้องหกหนึ่งหันตัว
เอาตัวกัน น้องเดียวตัวกันเส้นรุ่นกันไว้ให้แน่
อันตัวใด
สูตรใหม่กันตัวใดเส้น
อืม
กันยัง
กันสองหนึ่งกับสี่สามนั่นแหละ
กันสองหนึ่งกับสี่สาม
อืม อ่านว่ามาสี่เจ็ดว่ามาเจ็ดสองอ่านมาสูตรใหม่
อืม
อืม
กับเก้าสี่นั่นแหละ
เนี่ย
ตัวกันมีสามคู่
สองหนึ่ง สี่สาม
เก้าสี่
เก้าสี่
อืมครับเอา
ปากกาไม่หมึกกระซีดซีด
เออ
จะได้เติมหมึกอีก
นั่นแหละว่าเอารถวันให้แล้วคลิป
อืม เอาพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มแล้วเส้นรุ่นหวดวันที่สิบหกนี่
วิ่งเจ็ดเราบนล่างรถ
วิ่งวิ่งเจ็ดบนล่าง
อืมเจ็ดกับสอง
มันใจร้ายปันไดงวดนี่จักเปอร์เซ็นต์ขอเปอร์เซ็นต์นะ
คือคือ วัน สิบแปดร้อยนี่แหละไป
เอาเก้า
เก้าเก้าสิบเก้าไปรถ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้ารถน้อย
เออ
เสียนเนาะ
ซื้อบานนี่
เอา
ไป
เนี่ยยังว่าอยากออกเอา
โอ้งาม
ใส่หน้ากากดีกว่า
เอานี่งามงามงามพี่น้องเม็ดเดียวเม็ด
เอาเอาวางไว้นี่
ตัวกันให้มันเห็นตัวกันนะ
เดียว
เอา
เออเอามันผัดเอาอันนั้นมาคีบนะกระดาษแข็งแข็ง
เอา บังหน้าบังตาไว้เนาะ
ผัดลม นี่ละนาตาเซียนเพิ่น
เส้นหน้าถ้ำ
เซียนนาปังเซียนนาทาม
อืม
มุมหน้าปัง
อืม
อ้าววันนี้
อืม
เออเห็นชัดไหม
นี่ชัดเจน
ว่าไปซื้ออันสิอันก่อนเนี่ย
นั่น
ว่าไปลงไว้มันอันแล้วบ่ลงตัว
อืมเป่าไปซื้อเด้อพี่น้องเด้อมันสิอันก้อนว่าสั่นเซียนฝากมา
บอก
จัดหนักจัดเต็มกะเจ็ดสองสองเจ็ดสามโตสี่เจ็ดสองหกเจ็ดสอง หลักร้อยเซียนว่าหาไส้เอาแต่ว่าเจ็ดสองนี่มั่นใจ คันสิจงไว้จักเปอร์เซ็นต์แนวว่าสั่น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าพี่น้อง อืม
พอละละว่า
เอา
อ่ะ
อัน
มั่นใจหลายที่สุดเนาะเสียนเนาะ
งวดก้อนก็คือแปดสามล่างเด้ เข้าถึงทุกงวด
ถูกทุกงวด งวดก้อนมั่นใจยังก็เสียน
ก็เจ็ดสองนี่ละงวดก่อนหัว
อ่า
สู้หมุนว่าออกเดี๋ยวมันออกเงินนี่แหละคิดว่า
อืม อ่างวดนี้ออกแท้วะติ
อืม
เป็นเลขคำนวณแมันบ่
คำนวณเอาละ
คำนวณได้มาเนาะ
มันเป็นตรงกับเสี้ยนสายชนอยู่เสี้ยนสายชน
ต้องติดเลยอยู่ในนี่ แต่ว่าถือตำแหน่งมันนั่นแหละมันบ่ตัวที่บ้านบ่มีตัวตัวที่
เสี้ยนสายชนมาเจ็ดสองเม็ดเดียวเราสี่เจ็ดสอง
อืมนั่น
ตรง มีเสี้ยนสายชน
เอาเข้ากันอยู่ตอนนั้น
เอากันอยู่ที่
สองหนึ่ง ตกกัน
แต่ว่าเลขดับปูเจ็ดสองสองเจ็ดนี่ถือทุกงวด บ่เคยพลาด
ดับ
ดับเล่า แต่ว่ามันกับบ่แน่ดอกเลขดับก็ได้
อ๋อมันบ่แน่นอนดอกเป็นไปได้ทุกอย่างละแนวทางเนาะ
เพิ่นให้ดับเจ็ดสอง
อืม
มือคือมันใจแต่ว่าปูไง ปูวัดใดวะ
<laughs>
ผู้ขาบ่มา ผู้ขาก็มั่นใจสูตรผู้ขาคือกันเอาไป
เอา
หลายสำนักก็ให้เจ็ดสองมากคือเขา
เอา กองฉลากเพิ่นบ่มีเลขดับดอก ซื้อตามใจมักใจชอบเจ้าของรถ คันไปเขวน้ำเพิ่นมาดับตัวนั่นตัวนี้
อืมคนดับก็ดับเพิ่นก็หาออกมาติ
โอ้หลายสำนักอยู่เจ็ดสองงวดนี่มา
อืมมาแห้งคือกัน
มันสิลอยหลังเด้
ฟ้าวไปซื้อไว้เด้อว่าสั่นเสี้ยนฝากมาบ่แม่นมันสิอันเราบอกว่าสั่น ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วนี่เนาะเสี้ยนเนาะโค้งสุดท้ายกันกองมาเป็นอย่างดีแล้วมันว่านี่
อืม มาแล้วปล่อยเพิ่นแต่งวดกวนพุ่นนี่แต่แล้วๆแต่มาแต่ที่แรกพุ่นมื้อนั้นพุ่นแ
โอ้ยยุ่งยุ่ง
อืม
ต่มาเอาเงิน
ได้เท่าใดกว่าเอางวดวังหันรวมหมดเมดทั้งหมดทั้งสิ้น
นะ หมื่นกว่าตัว
ได้หมื่นกว่าหนึ่งพี่น้องได้แต่ทุนว่าสั่น
อืม อืมนี่จะพูดในกำไรพันสองพันเนี่ยนะ
ได้แต่ทุนแม่นบ่ โอ้กว่าหลายปานใดบัดนี้
นะ
กว่าหลายปานใด
หมื่นห้านี่แหละหมื่นห้าหมื่นหกนี่นะ
อ๋อได้กำไรพันสองพันแสดงว่าซื้อหมดหมื่น
อืม หมื่นกว่าผมแล้ว
หมื่นสามหมื่นสี่เนาะ
อืมอืม มันบ่
เพิ่นก็ลงทุนหลายเพิ่นก็ได้หลายคันถือตัวนักกะว้าย
ตัวนักก็
อย่าว่าแม่ติ
หลักแสนเนาะ
หลักแสนนอเนาะลดแล้วพี่น้อง
มันลง ลงทุนหลายก็ได้หลายแล้วลงทุนหน่อยก็ได้หน่อยแล้วเนาะ
ลงทุนหลายได้หลายลงทุนน้อยได้ลอยได้น้อยพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาขอบคุณเซียนรุ่นหลายๆเด้อพี่ ถ่ายคลิปแล้วฝากแน่พี่เซียนฝาก
อืม
เอฟ ซี ซีเพิ่นแน่
อืมแบบไว้เรียกให้เฮ้าเขานะฮะได้
ฝาก
รวยๆได้เฮีย
ให้ได้เฮ่เนาะ ให้ได้เฮงเฮงปังปังกันสิได้ตามต่อกันอีกต่อไป
อืม ว่า อืม ให้กลับมาเข่าอีกนะ
จ้า
กลับมาเข่าอีกมึงดู
อ่า ขอบคุณเซียนรุ่นหลายๆจ้า
บ่เข่ามากับบ่เข่าก็มาหลายงวด เกือบย้อนแล้วของก็มาเดือนอยู่สองงวดสามงวดนี่แหละมันเข่า กันว่าเปลี่ยนเข้าสูตรใหม่อีกว่าย่ำค้นหาวิธีเฮ็ดสูตร
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะสิบสองออยพลัสค่ะสิบสองออยพลัสเด้อค่ะคุณผู้ชมบำรุงร่างกายและสายตานะคะ สามารถทานได้นะคะเป็นเบาหวานกับท่านใดเด้อค่ะเพราะว่าพอให้ห้าเพิ่นกับท่านตัวนี้อยู่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นอยู่ค่ะคุณผู้ชมหมดหลายกระปุกแล้วนะคะสำหรับพ่อเฮฮานะสิบสองออยพลัสนะคะ แล้วก็มีแคลเซียมนะคะแคลเซียมบำรุงกระดูกและฟันนะคะผู้ใดปวดแข้งปวดขาอยากจะบำรุงนะคะ ลูกก็โอยนั่งก็โอยต้องตัวนี้เลยค่ะแคลเซียมนะคะ ต่อไปจะเป็น เซรั่มนะคะเซรั่มวิตซีนะคะเซรั่มวิตซีตัวนี้น้องเบียวใส่อยู่ค่ะคุณผู้ชมใช้อยู่นะคะใช้ดีนะคะก็คือกระชับรูขุมขนแล้วก็รอยดำรอยแดงจากสิวน่ะ จางลงอีหลีค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าน้องเบียวใส่ตัวนี้อยู่ ก็เลยมาแนะนำเนาะ ต่อไปเป็นกันแดดนะคะกันแดดทาแล้วหน้าเนียนเลยค่ะปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วก็กันน้ำน้ำค่ะคุณผู้ชมลองใส่เบิ้งเด้อค่ะคุณผู้ชมอยากจะแนะนำเพื่อกันค่ะ